เอาละครับโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผม CHAINHUCKER นะครับจะมาสอนวิธีการ Hugtech The Blight นะครับบอกเลยว่าเรียนรู้ได้ง่ายนะครับผมภายใน ห้า นาทีเนี่ยทำเป็นแน่นอน แต่ว่าจะทำเก่งหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะต้องไปฝึกกันเอาเองนะจ๊ะโอเค แล้วก็นอกจากการ Hugtech นะครับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการพุ่งด้วยนะครับ ว่าระหว่างพุ่งไล่เนี่ยเรามีเทคนิคพิเศษยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็เทคนิคการใช้ คิว อี มาผสมผสานกับการไล่ในการพุ่งของ The Blight นะครับ เราจะแนะนำให้หมดเลยในคลิปนี้ไปดูกันเลยจ้า โอเคครับ เรามาเริ่มที่เทคนิคแรกในการพุ่งไล่เลยนะครับผม เทคนิคแรกที่ผมแนะนำก็คือการ shoulder tap นะครับ หรือผมเรียกเป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย ๆ ว่ามันคือการเอาไหล่กระแทกอะครับ อ่า สมมุติว่าเราอยากจะไปทางขวานะครับผม เราอยากจะชิ่งไล่เซอร์ต่อไปทางขวา เราก็จะพุ่งไปชนกำแพงครับ แล้วก่อนเราจะชนกำแพงอ่ะ ให้เราสะบัดเมาส์ไปในทางที่เราอยากจะไป สมมุติเราอยากจะไปขวาใช่ไหมครับ เราก็สะบัดขวารอ นี่ อยากจะไปซ้ายพอใกล้ถึงสะบัดซ้ายรอครับ นี่ พอใกล้ถึงจะไปขวาสะบัดขวารอ นี่บางพื้นผิวมันก็จะลื่นนะครับ เราก็ต้องไปแบบว่าเรียนรู้กันเอง ถ้าถามว่าสะบัดเมาส์ถ้าเกิดไม่ถนัดทำไงดี เราก็จะมีการกด คิว อี เข้ามาช่วยเสริมนะครับผม ในส่วนของการทำ shoulder tap นะครับ วิธีการก็จะง่ายมากครับผม ก็แค่ก่อนจะชนใช่ไหมครับ จะไปทางซ้ายกด Q ทีนึง นี่ จะไปทางขวากด E อย่างเงี้ยครับ แต่บางพื้นผิวก็จะลื่นอย่างที่ผมบอกไปก็ต้องไปจดจำกันเอาเองนะครับผม ต่อมานะผม ก็จะเป็นเทคนิคการใช้ คิว อี มาผสมผสานกับการพุ่งโค้งนะครับ วิธีการนะครับผม ถ้าเกิดพื้นมันโล่งๆใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรครับ แล้วกด คิว อี ค้างรอไปเลย แล้วก็ผ่อนปลนตามจังหวะ พอมันใกล้จะชนหรือมันเกินยังไงเราก็ปล่อยกันเอาเองนะครับผม เนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยไม่ทันใช่ไหม มันก็จะน่าสะบัดแบบนี้ครับ เราต้องปล่อยให้ทันด้วย เราต้องแบบว่าเป็นคนที่คุมจังหวะ คิว อี ดีๆนะครับ เวลามันใกล้จะชน ใกล้แบบว่าใกล้จะชนปุ๊บเราก็ปล่อยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะชนนะครับ นี่อย่างนี้ shoulder tap ครับ นี่เห็นปะจะไปซ้าย ซ้ายรอ เห็นไหม มันจะประหยัดเวลาในการไล่ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องหันรอไง นึกออกปะต่อมานะผมเทคนิคที่หลายคนอยากจะทำเป็นเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือการ Hugtech นั่นเอง วิธีการ Hugtech มันไม่ยากนะครับ อ่าผมจะมาอธิบายก่อนนะครับผมว่าหัวใจหลักของการ Hugtech คืออะไร เราจะทำไปทำไมนะครับ อ่าสมมุติว่าเราอยากจะมาที่เสาต้นนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่ Hugtech นะครับ เราอาจจะต้องใช้หลาย stack ในการพุ่งไปจากตรงนี้ ถ้าเราอยากไปทางนั้นแล้วก็ไปไปให้ถึงเสาต้นนั้นนะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการ Hugtech นั้นน่ะ มันจะช่วยให้เราใช้ stack น้อยลง แล้วก็เราก็จะพุ่งไปถึงตรงนั้นได้ โดยใช้ stack ที่น้อยลงอย่างที่บอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่หนึ่งกระแทกตรงนี้แล้วสองเนี่ยแค่สองก็ถึงแล้วครับ เห็นปะ หรือไม่ก็เดี๋ยวทำให้เห็นชัดๆเลย Hugtech ก็คือว่าทำให้ถึงได้ใน stack เดียวเลยแบบนี้นะครับ นี่ แค่ stack แรกก็ถึงเสาแล้ว นี่ ไม่จำเป็นจะต้องพุ่งไปชนตรงนู้น แล้วก็มาชิ่งตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วถามว่า Hugtech ทำยังไง หัวใจของการ Hugtech ก็คือว่าเราต้องอยู่ใกล้กับเม็ดที่เราจะทำ Hugtech นะครับ แล้วเราก็ต้องก้มหน้า แต่เราจะสังเกตได้ว่าเวลากระแทกเวลาแบบว่าว่าเราเอ่อกระแทกไปนะครับ ตัวเราจะถอยหลังเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ยตัวเราจะถอยหลังเห็นปะ อ่าเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเรากระแทกไปปุ๊บตัวเราจะถอยหลังอัตโนมือเลยดูนะ นี่เห็นปะตัวเราจะถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำ Hugtech โดยการกระแทกไปก่อนทีนึงได้เนี่ย เราจะต้องใช้ W W A S D ในการช่วยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเรากระแทกเนี่ย W A S D เราจะเดินได้นิดนึงเห็นปะ เห็นเห็นปะเห็นปะเราจะเดินได้นิดนึงแบบว่าเป็นการจัดทรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะทำ Hugtech อ่ะ เรากด W ค้างรอไว้เลย ตัวเราจะถลายเข้าไปชิดเห็นปะ อ่ะลองอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราจะทำ Hugtech นะ กด W ค้าง ตัวเราจะถลายเข้าไปชิด เห็นปะ อ่า เสร็จปุ๊บ พอตัวเราชิดปุ๊บ เราก็กดก้มนะครับ ก้มแล้วก็พุ่ง ชิด ก้ม พุ่ง เห็นไหม ง่ายๆนะครับ อ่า ชิด ก้ม พุ่ง แค่นี้ครับ นี่คือ Hugtech มีแค่นี้เลย อ่า แล้วก็ ถามว่าเราจะเอา เอาแบบว่าเอา คิว อี มาปรับใช้กับการ Hugtech ยังไงนะครับ เราจะมาดูกันนะ วิธีการเอา คิว อี มาปรับใช้กับการ Hugtech นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเรากระแทกไปเนี่ย ถึง Hugtech ไปได้จริงๆ แต่ว่าหน้าเราตรงนี้เห็นปะ มันไม่เป็นวงกลม ซึ่งไอการที่เรา Hugtech เป็นวงกลมเนี่ย เราจะเรียกมันว่า Moon Rush นะครับ ในภาษาอังกฤษ มา การทำ Moon Rush นะครับ สมมติว่าผมกระแทกปุ๊บผมสะบัดเมาส์ไปทางขวา เลี้ยงเมาส์ไปทางขวาเงี้ย มันก็จะ อ้อมมาถึงตรงนี้ได้ แต่ว่าการสะบัดเมาส์เองนะครับ มันจะขาดความ smooth เพราะว่าหน้ามันจะขึ้นขึ้นลงลงตามเมาส์ที่เราสะบัดใช่ไหม เราก็กด คิว อี ช่วย เนี่ยผมกด E เห็นปะแล้วก็ช่วยเมาส์นิดหน่อย มันก็จะ smooth ครับ อ่ะสมมติว่าเราจะ Hugtech ไปทางขวา แล้วก็จะต้อง Hugtech ปุ๊บ กด คิว อี ช่วย นี่อย่างนี้ เราจะต้องทำการกด คิว อี แล้วก็แบบเลี้ยงๆหน่อยอ่ะ มันก็จะทำเป็น Moon Rush ได้นะครับ นี่เสร็จปุ๊บกด E ติดปุ๊บกด E เลยเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมานี่เห็นไหม มันจะตีถึงไม้เลยเห็นไหม ตามนั้นนะฮะ ง่ายๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะ Hugtech Moon Rush ไปตรงไหน ให้เราทำจากด้านตรงข้ามเสมอนะครับ สมมติว่าผมอยากจะ Hugtech มาทางนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องมาทำอยู่ด้านนี้อะไรเงี้ย อ่า สมมติผมจะมาตรงเสาต้นนี้นะครับ ผมก็ต้องเริ่มทำ Hugtech ที่ด้านนี้ ด้านตรงข้ามเสมอ นึกภาพเป็นรถกระบะก็ได้เนี่ยที่เห็นปะ เนี่ยมันจะถึงเห็นปะมันจะตีถึงตรงนี้ ให้เราทำด้านตรงข้ามเสมอ ถ้าเกิดเราจะมาตีตรงนี้ เราก็ต้องทำ Hugtech ฝั่งนี้ครับ นี่เห็นปะ ด้านตรงข้ามเสมอครับ อย่างที่บอกไป เห็นไหม นี่ เห็นปะ นึกภาพเป็นรถกระบะก็ได้ครับ สมมุติอันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ท้ายรถกระบะฝั่งซ้าย นี่คือท้ายรถกระบะฝั่งขวานะครับ เราก็จะต้องทำอย่างนี้ เห็นไหม ตรงข้าม แล้วก็ Hugtech มาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อันนี้มันติดของมันเองนะครับ สมมติว่าติดแล้วกัน มันก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ตามนั้นวิธีการ Hugtech ที่เหลือก็ตรงไหนทำได้ไม่ได้ก็ต้องเอาไปฝึกกันเอาเองนะจ๊ะ ตามนั้นตามนั้นหรือไม่ก็มาดูผมเล่นได้นะฮะ <laughs> วันนี้ก็พอแค่นี้นะผมเป็นคร่าวๆ ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับ แต่ก็ค่อนข้างลึกแหละ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปไฮไลท์ในอะไรต่างๆ ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถมาดูผม live stream สดๆได้นะผมใน twitch dot tv slash chainhucker นะผมเจอกันนะทุกคน บ๊ายบายจ้า